สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินบ่อยๆนะคะว่า กินแอปเปิลวันละลูก ห่างไกลหมอ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าคำพูดนี้เนี่ยมันจริงแค่ไหน มีหลักฐานอะไรรองรับหรือเปล่า
ครับผม
วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่ามีงานวิจัยเยอะเลย ที่สนับสนุนว่าแอปเปิลเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เหมือนเป็น superfood ที่เราหาได้ง่าย ๆ เลย
ใช่เลยครับ
เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะถึง ห้า เหตุผลหลักๆ เลยว่าทำไม Apple ถึงดีต่อสุขภาพขนาดนั้น พร้อมกับเคล็ดลับการกินนิด ๆ หน่อย ๆ ด้วยค่ะ
ครับ ประโยชน์ของแอปเปิลนี่จริง ๆ มันมีรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกที่ข้อมูลบอกคือ Apple ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ อันนี้มันเกี่ยวกับสารอาหารตัวไหนเป็นพิเศษคะ
ตัวสำคัญเลยก็คือเพคตินครับผม มันเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำได้ที่เจอในแอปเปิลเยอะเลย หน้าที่หลักๆของมันคือเออช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล ในเลือดเรานะครับ
โอ้ เพคตินนี่เอง
เขาก็ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงเลยว่า การกินผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงๆ เป็นประจำอย่างแอปเปิลเนี่ย มันสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แล้วก็พวกหลอดเลือดได้อย่างชัดเจนเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเรื่องหัวใจแล้วเนี่ย เห็นว่า Apple ยังดีกับคนที่เอ่อกำลังคุมน้ำหนักด้วย อันนี้ทำไมเหรอคะ
หลักๆ ก็เพราะไฟเบอร์กับน้ำในแอปเปิลเหมือนเดิมเลยครับ คือแอปเปิลเนี่ยพลังงานถือว่าค่อนข้างต่ำนะ แต่ว่ามันทำให้อิ่มนาน เพราะไฟเบอร์โดยเฉพาะเพคตินเนี่ยพอลงไปในกระเพาะมันจะพองตัวนิดหน่อย แล้วก็ช่วยชะลอการย่อย
อ๋อ มันเลยทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น
ใช่ครับ พออิ่มนานขึ้น
แปลว่าถ้าเรากินแอปเปิลแบบรองท้องก่อนมื้ออาหารหลักไปเลย
ก็อาจจะช่วยได้ครับ
อาจจะช่วยให้กินข้าวน้อยลงได้ อืม น่าสนใจมากค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมานี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องลดความเสี่ยงเบาหวานชนิดที่ สอง อันนี้มีข้อมูลว่ายังไงบ้างคะ
ครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งตีพิมพ์ในวารสารเอ่อ เอ เจ ซี เอ็น หรือ American Journal of Clinical Nutrition เขาพบความเชื่อมโยงนะครับว่าคนที่กินแอปเปิลเป็นประจำ สม่ำเสมอ ประมาณสัก สามถึงสี่ ลูกต่อสัปดาห์ จะมีแนวโน้มความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยต่ำกว่าคนที่ไม่ได้กินหรือกินน้อยกว่านั้นครับ
แล้วมันมีสารอะไรในแอปเปิลค่ะที่แบบเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องน้ำตาลในเลือด
มีครับ สารกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอล พวกนี้เป็นสารพฤกษเคมีชนิดหนึ่งเลย ซึ่งพบมากในเปลือกแอปเปิลนะครับ
อ๋อ อยู่ที่เปลือก
ใช่ครับ มีงานวิจัยชี้ว่า สารกลุ่มนี้อาจจะนะครับ อาจจะมีส่วนช่วยให้การทำงานของอินซูลินดีขึ้น แล้วก็ช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
โห ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำตาลนะคะ แต่ระบบย่อยอาหารลำไส้ของเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ ไฟเบอร์ในแอปเปิลโดยเฉพาะเพคตินเนี่ย ถือเป็นพรีไบโอติกส์ชั้นดีเลย
Prebiotics
ครับ คือเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ตัวดีๆ ในลำไส้เรานั่นเอง การที่ลำไส้เรามีจุลินทรีย์ที่สมดุลเนี่ยมันสำคัญมากๆต่อสุขภาพโดยรวมเลยนะครับ ทั้งเรื่องการย่อย การดูดซึมสารอาหาร แล้วก็ยังเชื่อมโยงไปถึงเอ่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยครับ
ฟังดูแล้วลำไส้สุขภาพดีนี่เป็นพื้นฐานสำคัญของหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ มาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายที่ได้ยินกันบ่อย ๆ ค่ะ เรื่องการต้านอนุมูลอิสระ
ครับ แอปเปิลนี่ถือเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวเลย ที่เด่นๆเลยก็อย่างเช่นควอซิทิน
เควซิทิน
ครับ เป็นฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่ง แล้วก็ยังมีวิตามินซีด้วย สารพวกนี้ก็จะช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายเราจากการทำลายของอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งของความเสื่อม แล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆ ครับ
แปลว่าการป้องกันการอักเสบหรือลดความเสี่ยงมะเร็งบางชนิด หรือแม้แต่เรื่องผิวพรรณเนี่ย ก็อาจจะเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยง ระหว่างการกินสารต้านอนุมูลอิสระ กับการลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง แล้วก็ช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของเซลล์ ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพผิวได้เหมือนกันครับ
โอ้โห ครบเลย ห้า ประโยชน์หลักๆ ทีนี้มาถึงเรื่องเคล็ดลับการกินกับการเลือกแอปเปิลกันบ้างค่ะ ข้อมูลเขาแนะนำว่ายังไงคะ
ครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยเนี่ย เขาแนะนำให้กินแอปเปิลทั้งเปลือกครับ
ทั้งเปลือกเลย
ใช่ครับ เพราะสารอาหารสำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะพวกโพลีฟีโนลไฟเบอร์บางส่วน มันอยู่ที่เปลือกนี่แหละ
แต่ก็ต้องล้างให้สะอาดมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ต้องล้างให้สะอาดจริง ๆ เพื่อลดพวกสารเคมีตกค้างที่อาจจะมีอยู่
แล้ววิธีเลือกซื้อล่ะคะ มีทริคอะไรไหม
ก็เลือกผลที่ดูสดใหม่ครับ ผิวตึงๆ ไม่มีรอยช้ำ หรือรอยเน่าเสียอะไรแบบนั้น มันก็จะเก็บไว้ได้นานกว่า แล้วก็คุณภาพดีกว่าด้วยครับ
ส่วนวิธีเอาไปกินนี่ก็หลากหลายเลยเนาะ
ใช่ครับ กินสดสดก็อร่อย หรือจะหั่นใส่สลัด ใส่โยเกิร์ต หรือนำไปปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้หมดเลย
แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับการกินแอปเปิล
มีนิดหน่อยครับสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ย แม้แอปเปิลจะมีประโยชน์ แต่ก็อย่าลืมว่ามีน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่ ก็ควรจำกัดปริมาณให้เหมาะสมหน่อยครับ ข้อมูลส่วนใหญ่มักจะแนะนำประมาณ หนึ่ง ลูกขนาดกลางๆต่อวัน
อ๋อค่ะ ประมาณหนึ่งลูก
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ควรเลี่ยงการกินเมล็ดแอปเปิลนะครับ
เมล็ดเหรอคะ ทำไมคะ
คือในเมล็ดแอปเปิลเนี่ยมันมีสารประกอบไซยาไนด์อยู่ ในปริมาณที่เล็กน้อยมากๆนะครับ แม้ว่าถ้าเผลอกินไปเม็ดสองเม็ดโดยบังเอิญ มันไม่น่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงไร แต่ก็ไม่ควรกินเข้าไปเป็นประจำหรือกินเยอะๆครับผม
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว สรุปได้ว่าแอปเปิลลูกเล็ก ๆ นี่ประโยชน์เขาเยอะจริง ๆ นะคะ ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องหัวใจ ควบคุมน้ำหนัก ลดเสี่ยงเบาหวาน ช่วยย่อยอาหารแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย
ถูกต้องเลยครับ แล้วผมว่าแนวคิดสำคัญที่เราได้จากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ สุขภาพที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ ๆ ครั้งเดียวจบ แต่มันคือการสะสมพฤติกรรมดีๆ เล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับทำสม่ำเสมอทุกวัน การเลือกกินแอปเปิลเป็นประจำ ก็เป็นหนึ่งในวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยสะสมต้นทุนสุขภาพที่ดีของเราได้เลย
จริงอย่างที่คุณว่าเลยค่ะ สุขภาพไม่ได้เกิดจากการดูแลวันใดวันหนึ่ง แต่เกิดจากการดูแลตัวเองทุกวัน เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยแอปเปิลวันละลูกก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องกินแอปเปิลแล้วเนี่ย มันยังมีกิจวัตรประจำวันเล็ก ๆ น้อยๆอะไรอีกบ้าง ที่พอเราทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย คล้ายๆ กับการกินแอปเปิลทุกวันแบบนี้แหละครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ